งานเรือมันไม่ใช่สำหรับทุกคน มันต้องเป็นคนที่พร้อมทั้งแบบร่างกายแล้วก็จิตใจซึ่ง หนักจริง อันนี้คือแบบรับประกันจ้าว่าใครที่บอกว่าอ๋อทำงานหนักจะตายอยู่แล้วอะไรเงี้ยไปทำงานเรือดูจ้าหนักจริงทำงานหนักมากแต่ว่าพอเวลาเลิกงานแล้วปุ๊บก็คือจบ
ถ้าพูดถึงเรื่องรายได้นะครับว่ามันทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนสำหรับงานบนเรือสำราญเนี่ยนะครับรายได้ดีมากๆมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว <laughs> สำหรับในเรื่องของตัวตัวงานเรือสำราญเองค่าใช้จ่ายมันไม่มีพักที่นั่นทานอาหารที่นั่นเขาดูแลเราหมดขอแค่เราเนี่ยสามารถที่จะทำงานภาระหน้าที่ที่เขามอบหมายให้เราแล้วเราก็ปรับตัวไปกับตรงนั้นได้นะครับเราสามารถเก็บเงินได้แน่นอนครับ
กินหรูอยู่สบายเอาจริงๆแล้วคือกินหรูอันนี้ไม่เถียงเพราะว่าอาหารเนี่ยส่วนมากจะเป็นไลน์บุฟเฟ่ใช่ไหมคะขึ้นอยู่กับว่าคนชอบหรือไม่ชอบมันก็จะมีอาหารแบบเอเชียอาหารฝั่งยุโรปคือแบบแต่ว่าลายสลัดลายของหวานผลไม้อะไรเงี้ยคือมีให้กินตลอดแต่ว่าถ้าเป็นแบบอาหารเมนอย่างเงี้ยค่ะก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราชอบหรือเปล่าถ้าถามว่าอาหารไทยคือส่วนมากคนจะรู้จักน้อยแล้วก็รสชาติก็จะไม่ใช่แบบคนไทยจริงๆอะไรเงี้ย อยู่สบายก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าคิดว่ามันสบายหรือเปล่าห้องคือห้องเล็กแล้วก็อยู่กันสองคนห้องน้ำก็คือว่าจะต้องแชร์กันมีเตียงสองชั้นแต่ว่าก็คือจะเป็นส่วนตัวตรงที่ว่าเรามีม่านปิดก็คือเข้าห้องแล้วคือแบบอยู่ใครอยู่มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาพูดถึงรายได้เนี่ยนะครับ หลังบ้านเนี่ยก็คือจะไม่ได้อยู่กับแขกมากนักนะครับอันนี้ก็จะมีลักษณะของเงินเดือนประจำพนักงานที่เป็นแม่บ้านที่ดูแลทำความสะอาดห้องพักอาจจะไปได้ถึงนะครับ สามถึงสี่พัน เหรียญถ้าเปรียบเทียบกับพนักงานทำความสะอาดทั่วไปซึ่งรายได้จะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน เหรียญถ้าเกิดว่าเป็นสายเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มที่อาจจะทำงานหลังบ้านเนาะจัดบุฟเฟ่ไม่ค่อยได้ไปอยู่ในห้องอาหารหลักเป็นหลักเนี่ยนะครับก็รายได้จะประมาณ หนึ่งพัน เหรียญแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานที่อยู่กับแขกโดยตรงนะครับอยู่ในห้องอาหารหลักรายได้ของเขาเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับบริษัทเรือนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่ปริมาณของแขกด้วยแต่มีไม่ต่ำกว่า สองพัน เหรียญถึง สี่พัน เหรียญขึ้นไปรายได้จะเยอะมากเวลาที่ทำงานกับแขกโดยตรงครับ
ตอนแรกที่ไปเนี่ยจะทำเป็นพนักงานเสิร์ฟค่ะก็จะได้อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยกว่าซึ่งเป็นฐานเงินเดือนที่เราจะได้ standard อยู่แล้วแต่ว่าขึ้นอยู่กับความสามารถเราจะสามารถล้วงทิปจากลูกค้าได้หรือเปล่าครึ่งเดือน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญแบบเธออะไรอย่างเงี้ยสามหมื่นกว่าแบบ อะไม่มีใครหักภาษีได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานโดยตรงให้กับประเทศนั้นๆ ซึ่งอย่างเวลาเราไปอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราแบบเสียภาษีให้กับทุกประเทศที่เราไป เจ๊งค่ะไม่มี ถึงแม้กระทั่งอเมริกาก็ไม่สามารถหักภาษีจากเราได้ เนื่องจากว่าเป็น ในส่วนของลูกเรือไปแล้ว
Demand เนี่ยนะครับหรือว่าความต้องการที่มาจากเรือสำราญเองต่อ คนไทย มีเยอะมากถึงมากที่สุดปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับรับก็ไม่ต่ำกว่า สองร้อย ตำแหน่ง ซึ่งเอาจริงๆแล้วยังมีคนมาสมัครไม่ถึงเลย ตำแหน่งงานเนี่ยก็จะเหมือนกับในโรงแรมเลยนะครับ ก็มีตั้งแต่ต้อนรับส่วนหน้านะครับ หรือเราเรียกว่า front office ซึ่งปัจจุบันนี้เราเรียกว่า guest service food and beverage นะครับ ซึ่งเป็นแผนกที่มีรับพนักงานเนี่ยเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหลังบ้านและหน้าบ้าน สายครัวนะครับ ซึ่งอยู่ในสาย food and beverage เหมือนกัน อันนี้รับเยอะถึงเยอะที่สุดโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยแหละครับ แล้วก็แน่นอนทางฝั่งของ housekeeping แม่บ้านนะครับ นอกนั้นก็จะมีประปรายอย่างเช่นบัญชี อย่างเช่นพนักงาน operator ที่อาจจะมีอยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้รับเยอะ เวลาเราพูดถึงเรื่องคุณสมบัติในการสมัครงานเนาะนะครับ ก็แน่นอนว่าอายุเนี่ยนะครับระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี ทั้งนี้ในบางตำแหน่งอายุอาจจะมากกว่านี้ได้ ถ้าเกิดว่าเป็น ตำแหน่งที่ต้องการประสบการณ์มากนะครับ ประสบการณ์เนี่ยก็ควรจะต้องมีนะครับ แน่นอนว่าก็มีอย่างน้อย หก เดือนขึ้นไปนะครับ มันขึ้นอยู่กับตำแหน่งแล้วก็ requirement ของบริษัทเรือจริงๆ แต่ถ้ามีสักปีหรือสองปีนี่สมัครได้แทบทุกบริษัทอยู่แล้ว ภาษาอังกฤษที่สามารถสื่อสารได้เพราะการสัมภาษณ์จะเป็นภาษาอังกฤษแน่นอนนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าอ่ะและถ้าคนที่ อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ล่ะ ยังไม่ได้เตรียมพร้อมล่ะ จะทำอย่างไรนะครับ น้องสามารถที่จะเริ่มที่จะลองเข้าไปทำงานในโรงแรมในร้านอาหารที่มีชื่อเสียงนะครับ ที่มีมาตรฐานที่ดีนะครับ และในปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็มีหลาย ๆ สถาบันนะครับที่เปิดหลักสูตรขึ้นมาเพื่อที่จะ support นะครับให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้ในเรื่องของทั้งความรู้นะครับ และอาจจะมีในเรื่องของช่องทางในการเข้าไปทำงาน ได้ง่ายมากขึ้น
อุปสรรคของการจะไปทำงานเรือคือ คิดอยู่นานว่าภาษาอังกฤษที่เรามีเนี่ยได้หรือไม่ได้ แต่พอเวลาไปสัมภาษณ์แล้วคือแบบแม่หนูจ๋าภาษาอังกฤษคือเหมือนกับมอต้นจ้ามันจะมีทริคอยู่ที่ว่าเรากล้าพูดหรือไม่กล้าพูดนี่คือสิ่งที่พี่เขาอยากเห็น พอผ่านแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ยากกว่าการสัมภาษณ์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น <laughs> เอกสารจ้า เอกสารคือเรื่องใหญ่มากหนึ่งคือเราจะต้อง ไป สัมภาษณ์กันกับสถานทูต สถานทูตจะไม่เหมือนกับที่บริษัทเรือ ซึ่งแบบเราต้องใส่ความเป็นตัวเอง แต่ว่าสถานทูตก็ไม่ได้อยากเห็นว่าเราเป็นตัวเอง อยากเห็นแค่ความพยายามที่เราอยากไปทำงานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอสัมภาษณ์ผ่าน ก็มีอีกส่วนหนึ่งซึ่งยากกว่าก็คือจะต้อง ตรวจสุขภาพ ซึ่งตรวจละเอียดมากล้วงทุกจุดล้วงทุกรูที่เรามี นี่ตกลงไปทำงานหรือว่าไปรบ คือแบบว่าเฮ้ยมันต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยล้วงทุกจุดสแกนทุกจุดคือแบบตรวจทุกอย่างตั้งแต่หัวจรดเท้าคือแบบว่าจ้า
เวลาขึ้นไปทำงานบนเรือสำราญเนี่ยจะต้องอยู่ที่นั่นนานมากน้อยแค่ไหนเนาะ ปกติสัญญาเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณนะครับ แปดถึงเก้า เดือน เราก็จะทำงานตามตารางที่เขาออกมาให้เนี่ยนะครับซึ่งเรือสำราญเขาก็จะไปตามรูทที่เขาขายให้กับลูกค้าใช่ไหมครับดังนั้นเวลาเรือสำราญไปจอดตามท่าเรือไหนๆเนี่ยก็สามารถที่จะ ออกไปเที่ยวได้ลงฝั่งได้แต่ก็กลับขึ้นมาแล้วมาทำงานต่อเหมือนเดิมซึ่งอาจจะมีชั่วโมงในการที่ไปท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสี่ชั่วโมง อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็เพียงพอที่ทำให้เราได้ไปสัมผัสบรรยากาศแล้วก็ได้ไปแวะในสถานที่ท่องเที่ยวบางที่ถ้าถามถึงเรื่องของความอึดอัดเนี่ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของความที่เราต้องทำงานทุกวันต่างหากเพราะเราทำงานเจ็ดวันไม่มีวันหยุดเพื่อเก็บวันหยุดแล้วมาหยุดทีเดียวประมาณสองเดือนซึ่งมันจะเป็นความแตกต่างที่ไม่เหมือนกับการทำงานในบนฝั่งปกติ
ครั้งแรกที่ขึ้นไปเนี่ยนะคะก็คือจะมีคนไทยอยู่ประมาณสิบกว่าคนจากพนักงานประมาณพันกว่าคน ดูจากที่บนเรือใช่ไหมคะฟิลิปปินส์อินโดคือเยอะมากคนไทยคือแบบว่ามีแค่สิบกว่าคน จริงๆแล้วน่าจะเป็นเพราะว่าคนคิดว่าแบบไปทำงานต่างประเทศมันน่ากลัวนะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบไปอยู่กลางทะเลนานๆถ้าถามว่าในคุกจริงไหมก็อยู่ที่อยู่ที่เราอีกว่าเราจะแบบทำงานปุ๊บแล้วก็กลับเข้าห้องปิดม่านแล้วก็อยู่กับตัวเองหรือเปล่าก็คือออกไปจ้ะถ้าไม่ออกก็อยู่ติดอยู่ในคุกแหละจ้ะ หนักจริงคือทำถ้าเป็น sea day ก็คือทำวันละสิบชั่วโมงค่ะเจ็ดวันค่ะทำทุกวันค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้ทำสิบชั่วโมงทุกวันก็คือในอาทิตย์หนึ่งก็จะมีหนักอยู่แค่ สองสาม วัน อุปสรรคของการจะไปทำงานเรือคือ nature ของแต่ละชาติที่เราไปทำงานด้วยเนี่ยซึ่งแตกต่างมากอย่างเช่นยุโรปเนี่ยเวลามีอะไรก็คือแบบว่าพูดเลยถ้าอย่างเป็นแบบฟิลิปปินส์อินโดอินเดียเขาก็จะมี nature ของเขาอีกไปอีกส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงเนี้ยเราจะต้องไปเรียนรู้เอาเองแล้วสิ่งที่เอาไปเนี่ยไม่ใช่ความแน่ ไม่ใช่ความ strong อย่างเดียวนะคะ attitude เนี่ยต้องแบบ positive thinking เนี่ยคือต้องพกไปด้วยเพราะว่า เวลาที่เราทำงานอยู่กับคนที่เขาแบบต่างชาติต่างภาษาหนึ่งคือสำเนียงละ พอเวลาเราไปฟังของจริงแล้วเนี่ย คนอังกฤษนะคะไม่ง่ายนะคะเวลาฟังด้วยแล้วคนอเมริกันก็คือมีสำเนียงของเขาด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะแบบคนผิวสีก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยแล้วมันเป็นอะไรที่ยากเพราะว่าภาษาอังกฤษก็คือภาษาอังกฤษมันไม่ได้วัดความฉลาดหรือว่าไม่ได้วัดความโง่แต่มันวัดความ common sense ในการสื่อสารว่าเราได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วมีนะคะตอนแรกๆเนี่ยมีโดนไล่ไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบทำไมอ่ะก็กลับมาร้องไห้อยู่เหมือนกันนะคะแต่รู้คิดว่าอ่ะ ร้องไห้ทำไมอ่ะเออก็พยายามเรียนรู้ดิอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันอยู่ที่เราด้วยว่าเราจะโกรธหรือว่าเราจะแบบทำให้มันเป็นแรงผลักดันให้ตัวเราเองรู้สึกว่าเราต้องเราต้องพยายามมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราพยายามถูกจุดหรือเปล่าทำงานสไตล์ไทยกับทำงานที่นู่นอ่ะมันเป็นเรื่องที่ต้องทำให้ถูกที่ถูกเวลาด้วย ถ้าเราทำถ้าเราขยันแล้วมันไม่ถูกที่ถูกเวลา ก็ไม่ได้นะจ๊ะก็ไม่เกิด การเอารัดเอาเปรียบนะมันมีค่ะแต่ว่าเราต้องรับมือเอาเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วทุกชาติอะค่ะแรงทุกชาติจะมีความแรงของตัวเองอยู่ซึ่งจริงๆแล้วคนไทยเราอะก็แรงไม่แพ้กันนะคะอย่าว่าเขาเราก็แรงอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราแบบมีมีส่วนในความน่ารักของเราเป็น nature ของอยู่แล้วเขาก็จะมองว่าแบบเราอะไรก็ได้ยังไงก็ได้แต่เราก็แอบแรงกันอยู่นะคะอย่าว่า เราก็ได้อยู่ แน่นอนค่ะว่าเวลาที่เราไปเนี่ยมันต้องมีแบบว่าคิดถึงบ้านเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคิดถึงบ้านคิดถึงอาหารไทยคิดถึงบรรยากาศซึ่งเวลาเราอยากกิน อาหารไทยเป็นอะไรที่รู้สึกว่า ไม่เคยพอใจสักทีเวลาที่ออกไปกินข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบว่าหอบหิ้วเอาปลาร้าไปหอบหิ้วเอาผงไปผงแบบผงลาบผงต้มยำผงอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความรู้สึกว่าเออค่อยหายคิดถึงไปได้บ้างแล้วก็ความยากตรงที่เวลาที่เราอยากแบบติดต่อที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเวลาก็คือแบบต้องรอให้แบบว่าเป็นช่วงแบบ เช้าของเราแล้วก็เป็นช่วงค่ำของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีมีบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ตอนแรกๆที่บ้านก็ไม่เข้าใจอะค่ะว่าแบบเพราะอะไรอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลามาจริงๆก็เข้าใจได้นะคะว่ามันมันเป็นงานอะไรเงี้ยค่ะพอหลังๆทุกคนก็ปรับตัวได้กันหมดค่ะ
อาจารย์อยากแนะนำนะครับว่าถ้าใครที่สนใจไปทำงานบนเรือสำราญหรือว่าทำงานบนเรือสำราญอยู่ปัจจุบันนี้แล้วอาจจะเกิดความรู้สึกท้ออาจจะเกิดความรู้สึกว่าแบบไม่ไหวไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอยากให้ให้กลับมาคิดในเรื่องของวันแรกที่เราที่เราตัดสินใจไปทำงานบนเรือสำราญว่าเป้าหมายของเราคืออะไร แล้วพยายามอยู่กับเป้าหมายตรงนั้นนะครับอย่างไรก็ดีนะครับแนะนำว่า ถ้าขึ้นไปทำงานแล้วอย่างน้อยสุดทำให้จบ contract นะครับทำให้จบสัญญาเพราะเมื่อจบสัญญาปุ๊บเราได้ใบผ่านงานนะครับเราเรียกว่า performance evaluation เนี่ยนะครับใบผ่านงานตรงนี้มันมีมูลค่ามาก เราสามารถจะไปสมัครงานเรือกับบริษัทอื่นเขาพร้อมที่จะรับน้องอยู่แล้วนะครับกรณีถ้าเกิดเราเปลี่ยนใจใช่ไหมครับหรือแม้แต่กลับมาทำงานในเมืองไทยเนี่ยการที่เราผ่านงานเรือสำราญมาเนี่ย มันแสดงออกถึงความที่เรา แข็งแกร่งพอนะครับที่เราจะสามารถทำงานเจ็ดวันไม่มีวันหยุดได้โรงแรมหลายๆที่นะครับห้างร้านหลายๆที่ร้านอาหารหลายๆที่ต้องการคนที่มีศักยภาพแบบนี้แหละนะครับ
งานเรือมันไม่ใช่จะใช่สำหรับทุกคน มันต้องเป็นคนที่พร้อมทั้งแบบร่างกายแล้วก็จิตใจ ซึ่งงานก็หนักแล้วก็คนก็คือแบบว่า มีทุกรูปแบบ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครๆที่บอกว่าอยากไปเนี่ยแบบต้องเตรียมต้องเตรียมตัวดีๆนะคะว่ากำลังใจที่เขาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขา support เราจริงหรือเปล่า เขาเข้าใจเราจริงหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานที่นู่นเนี่ยถ้าเราเถียงมันไม่ใช่เรื่องผิด ถ้าเราอธิบายมันไม่ใช่เรื่องผิด หัวหน้าก็มีสิทธิ์ผิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหัวหน้าก็ยอมรับ ซึ่งหัวหน้าก็สามารถขอโทษเราได้เหมือนกัน เราอยากได้อะไรเราไม่อยากได้อะไรหรือว่าเราแบบทำได้แค่ไหน เราทำได้แค่นี้ ก็คือบอกก็คือตรงเนี้ยมันมันเป็นส่วนสำคัญที่เวลาที่คนที่ไปเนี่ยถ้าถ้าปรับตัวไม่ได้เนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่ามันมันยากมันอยู่ยากแล้วก็ทำให้น้องต้องแบบ กลับก่อนเราไม่ไหว ซึ่งกลับก่อนเนี่ยต้องออกค่าตั๋วกลับเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคนไทยนะคะเก่งนะคะ สามารถที่จะแบบว่า ปรับตัวให้เข้ากับให้เข้าได้กับทุกสถานการณ์ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ให้ถูกที่หรือเปล่า ในการทำงานแค่นั้นเองค่ะ
เตรียมตัวรับกรรมก้อนโตได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ ขึ้นอยู่กับพวกเราเลยค่ะว่าเราพร้อมที่จะรับหรือเปล่า ถ้าแบบว่าถ้าอยากได้จริงๆก็คือแบบว่าอยากให้ไปกันทุกคนนะคะ